สวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอภัยนามเพลงทีมงานรักบ้านเกิด .com พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลหนองแซงอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะครับมาทำความรู้จักกับคุณพ่อบุญส่วน แก้วไพฑูรย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อบุญส่วนนะครับก็เป็นเกษตรกรที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการปลูกมะม่วงนะครับทราบมาว่าที่นี่เนี่ยปลูกมะม่วงเพื่อการส่งออกใช่ไหมครับคุณพ่อครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ปลูกในพื้นที่กี่ไร่อะครับ
ก็เฉพาะของผมนะครับตอนนี้ก็69ไร่
69 ไร่ปลูกอะไรบ้างครับ
ก็มีพันธุ์น้ำดอกไม้สีทองนะครับแล้วก็มีโชคอนันต์แล้วก็ ขายปิดสามสายพันธุ์
สามสายพันธุ์หลักๆเลยนะครับประมาณกี่ต้นนะครับถ้ารวมพื้นที่แล้วนะ
ใช่ครับ ก็รวมแล้วก็น่าจะ2,000กว่าต้น
2,000 กว่าต้นนะครับ ขายที่ไหนบ้างครับคุณพ่อครับ
ก็ ตลาดของเราก็ส่วนใหญ่ก็ไป ญี่ปุ่นไปเกาหลีไปยุโรปไปจีนนะครับแล้วก็ขายภายในบ้านเรา
ไปญี่ปุ่น อ๋อ ขายภายในบ้านเรา
ใช่ครับ
ผลผลิตนี่พอขายไหมครับในพื้นที่ 69 ไร่
ก็จริงๆผลผลิตนะครับความต้องการของตลาดต่างประเทศก็มีความต้องการค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
นะครับตอนนี้ผลผลิตของเราก็ยังถือว่ายังน้อยอยู่ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาด
ครับ
นะครับ
ทราบมาว่าที่นี่เนี่ยก็มีการรวมกลุ่มของพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ
ใช่ใช่ครับ
มีสมาชิกเยอะไหมครับ
ตอนนี้กลุ่มมะม่วงบ้านแฮดเพื่อการส่งออกของเรานะครับมีสมาชิกทั้งหมด39คน
ครับผม
ก็มีพื้นที่ปลูกมะม่วงทั้งหมดนะครับประมาณ1,037 ไร่
1,037 ไร่หลักๆก็จะเป็นมะม่วง3 สายพันธุ์ที่เราปลูกกัน
ก็หลักๆก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำดอกไม้สีทอง
ครับ
นะครับน้ำดอกไม้สีทองประมาณ800ไร่
800 ไร่
ครับแล้วก็มีโชคอนันต์175 ไร่
175ไร่
เขียวเสวยประมาณ60 ไร่นะครับแล้วก็พันธุ์อื่นๆอีกนิดหน่อย
ทั้งมะม่วงกินดิบแล้วก็กินสุกเนี่ยนะครับ
ใช่ครับส่วนใหญ่แล้วก็มีถ้าเป็นเขียวเสวยจะเป็นมะม่วงมันเป็นมะม่วงกินดิบ
ครับ
ถ้าเป็นโชคอนันต์ น้ำดอกไม้ก็จะเป็นมะม่วงกินสุก
คุณพ่อบุญส่วนเริ่มปลูกมะม่วงปีไหนครับ
ของผมเริ่มปลูกมะม่วงตั้งแต่ปี 2531
ปี 2531 เป็นต้นมา
ครับก็ 29 ปี 30 ปีแล้ว
ก่อนที่จะปลูกมะม่วงนะปลูกทำอะไรก่อน
แต่ก่อนอาชีพของผมก็ทำปลูกพืชไร่ปลูกมันสำปะหลัง
แถวๆบ้านแฮดเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะสำหรับการปลูกอะไรสักอย่างหรอกเนาะ
ใช่เขาก็
นะฮะ
ดินของบ้านแฮดโดยภาพรวมก็เป็นดินที่ธาตุอาหารค่อนข้างที่จะต่ำก็
ครับ
ช่วงแต่ก่อนที่ผมมาอยู่ส่วนใหญ่เขาก็จะปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยก็มีปลูกปอนะครับช่วงนั้น
ครับ ครับ
แล้วก็ผมมาอยู่ตรงนี้ปี29มาแต่งงานอยู่ปี29แล้วก็ปี31ก็เริ่มปลูกมะม่วง
ครับ
ก็ทดลองลองผิดลองถูกมาตลอด
จนมาจบที่มะม่วงเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
กลุ่มของเราก็มีสมาชิกเยอะพอสมควรนะครับมะม่วงที่เราใช้ในการส่งออกเนี่ยเราต้องใช้มาตรฐานการรับรองจากอะไรบ้างนะครับคุณพ่อครับ
ครับ มาตรฐานการรับรองก็GAP
เป็น GAP
จากกรมวิชาการ
อันนี้ก็คือเราเข้าสู่กระบวนการนี้มานานพอสมควรแล้วนะครับ
นะครับ เราเริ่มได้รับ GAP ตั้งแต่ปี 2548
แสดงว่าก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการแบบการเกษตรแบบปลอดภัยแบบ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ ใช่
ปลอดสารเคมี
ครับ
นะครับ มีแนวคิดยังไงถึงเข้ามาสู่ในกระบวนการเกษตรแบบ GAP ครับพ่อ
คือจริงๆเกษตร GAP นะครับอาจจะมีข้อดีในเรื่องของ เป็นการลดต้นทุนเพราะว่าการทำเกษตรแบบ
ครับ
GAP นะครับก็เขาก็จะดูหลายๆปัจจัยนะก่อนที่เราจะใช้สารเคมีเราก็ต้องดูพวกโรคพวกแมลงว่ามันมีอะไรบ้าง
ครับ
มีความจำเป็นหรือเปล่าที่เราจะใช้สารเคมี
ครับ
นะครับแล้วก็ มาตรฐาน GAP นะครับก็จะมีข้อดีตรงที่เรื่องของการทำตลาด
ครับ
เพราะว่าโดยเฉพาะถ้าเราทำเพื่อการส่งออกนะครับจะต้องมีใบรับรองแปลง GAP จากกรมวิชาการถึงเราถึงจะส่งออกได้
ครับ
นะครับ
อันนี้เราทำมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มีรางวัลติดไม้ติดมือด้วย
ครับ ครับ
นะครับ ได้รับรางวัลอะไรนะฮะ
ก็ผมได้รับหลายๆรางวัลนะครับแต่ว่ารางวัลที่ภาคภูมิใจก็คือเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติปี 2551 นะครับก็สาขาการใช้วิชาการเกษตรดีที่เหมาะสมหรือ GAP
หรือที่เรารู้จักกันดีก็คือ GAP ดีเด่นแห่งชาตินี่เอง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้คุณพ่อบุญส่วนแก้วไพฑูรย์นะครับ ก็จะมาให้คำแนะนำวิธีการห่อผลมะม่วง นะครับ อันนี้เพื่อประโยชน์อะไรครับคุณพ่อครับ
ก็เพื่อที่จะให้มะม่วงมีผิวสวยเป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศ
อ๋อนะฮะปกตินี่มะม่วงที่เราจะห่อนี่ใช้พันธุ์อะไรบ้างครับ
ก็เป็นน้ำดอกไม้สีทอง
อย่างเดียว
ก็มันมีทั้งน้ำดอกไม้สีทองน้ำดอกไม้เบอร์สี่แต่ว่าส่วนใหญ่ณปัจจุบันนี้ความต้องการเขาจะต้องการน้ำดอกไม้สีทองเยอะน้ำดอกไม้เบอร์สี่ปัจจุบันนี้ความต้องการ
ครับ
ของตลาดต่างประเทศค่อนข้างที่จะน้อยลงส่วนใหญ่มะม่วงที่เขาห่อก็เป็นน้ำดอกไม้สีทองเป็นส่วนใหญ่ นะครับ
เพื่อให้มันมีผิวสวย
มีผิวสวยครับ
ดูแลสวยงามเป็นที่ต้องการของตลาด
ใช่ครับ
นะครับมะม่วงที่เราจะห่อผิวนี่เราดูยังไงครับคุณพ่อครับ
ก็มะม่วงที่เราจะทำการห่อผลนะครับ ขนาดก็อยู่เท่ากับไข่เป็ด
ขนาดนี้นะ
ไข่ไก่นะครับก็อ
อายุประมาณกี่วันนะครับหลังจากผิว
ยู่ขนาด ก็อยู่ประมาณสัก2 เดือน
2 เดือนแล้ว
60 วันถึง65 วัน
อ๋อ
ประมาณนี้นะครับ
อืม
เราก็จะทำการห่อ
อืมอันนี้ก็คือเราจะห่อทุกลูกที่อยู่ในต้น หรือว่าต้นคัดเลือกเอา
เราจะคัดเลือกลูกเฉพาะลูกสวยๆใช่ครับ
สวยที่สุด ดูดีที่สุด
แล้วก็ ผลไหนที่ไม่สวยเราก็ตัดแต่งออก
อ๋อ
เพราะว่า
คัดทิ้งเลย
คัดทิ้งเลยครับ คัดทิ้งเลย
ไม่ต้องไปเสียดายนะฮะ
ใช่ครับใช่ เราจะเอาไว้เฉพาะลูกที่มีคุณภาพดีๆนะครับ
เห็นในมือของคุณพ่อเป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นถุงคาร์บอนสำหรับใช้ในการห่อผลมะม่วงนะครับเป็นถุงคาร์บอนสองชั้นนะครับ
อืม
ข้างนอกเป็นสีน้ำตาล
อ๋อ
แล้วก็ข้างในเป็นคาร์บอนสีดำ
สีดำ
นะครับ ห่อแล้วจะทำให้มะม่วงมีสีผิวเป็นสีเหลืองทอง
อืม
นะครับ
อย่างขนาดนี้เราก็ใช้ตัวนี้ห่อไปเลยอ๋อ
ใช่ครับ วิธีการห่อนะครับ ก็สวมเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการห่อนะครับ
โอ้โหแบบสำเร็จรูปง่ายดี
ห่อเรียบร้อยนะครับ หลังจากห่อแล้วนะครับ 45 วันเราก็จะทำการเก็บเกี่ยว มะม่วงก็จะออกมามีสีเหลืองทอง ค่อนข้างที่จะสวยมากเลย
ผู้ชมครับนี่คือตัวอย่างของมะม่วงนะครับ ที่ผ่านกระบวนการห่อผลแล้วนะครับ อันนี้หลังจากที่เราห่อประมาณกี่วันแล้วครับ
น่าจะประมาณ 35 วัน
ก็อีกประมาณ
อีกประมาณ 10 วันก็น่าจะเก็บเกี่ยวได้ใช่ครับ
10 วันก็ได้เก็บผลผลิต อันนี้นะครับมะม่วงผิวสวยครับไม่มีตำหนิเลยนะครับ ปกติที่เราซื้อขายกันนี่ประมาณกิโลกี่บาท
กิโลกรัมละ100ตอนนี้140 บาท
140 บาท ช่วงไหนราคาสูงที่สุดครับคุณพ่อ
ก็สิงหากันยานี่ครับ
สิงหากันยายน
ครับใช่ครับ
เป็นช่วงที่มะม่วงนอกฤดูนี่แหละครับ
มะม่วงใช่ครับมะม่วงมีน้อยช่วงนี้ราคาค่อนข้างที่จะสูง
ครับนะฮะ
แต่ก็มันราคาจะสูงไปถึงช่วงปลายปี
คุณผู้ จากนี้ไปจนถึง
พฤศจิกาธันวา
ปีใหม่เลย
ใช่ครับใช่
ปกติถ้าในฤดูนี่เราจะทำแบบนี้ไหมครับ
ก็ทำแบบเดียวกันแต่ว่าในฤดูราคาจะต่ำลง
ทำเหมือนกัน ราคาจะต่ำลงแต่ว่าถ้าทำนอกฤดูได้เนี่ย
ใช่ครับ
อาจจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากมาหน่อยแต่ว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับ
ใช่ครับใช่การต้นทุนในการทำนอกฤดูต้นทุนจะสูงกว่าในฤดู แต่ว่าราคาจะดีกว่าในฤดู2-3 เท่าตัว
อืม สำหรับวันนี้ทีมงานรักบ้านเกิด .com นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อบุญส่วน แก้วไพฑูรย์เป็นอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่มาให้คำแนะนำดีๆในส่วนของวิธีการนะครับที่จริงเป็นขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากมากนักนะครับแต่ว่าถ้าเกษตรกรทุกคนเอาใจใส่ในเรื่องของ ผลผลิตที่ได้มานะครับก็จะคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ www.rakbankerd.com ผมกับคุณพ่อบุญส่วนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ